สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรธรรมชาติ การทำเกษตรเพื่อให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้ ในการทำการเกษตรสิ่งสำคัญคือเมล็ดพันธุ์ค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่ดีนั้นจะทำให้พืชสามารถต้านทานโรคและแมลงทำให้ได้ผลผลิตที่สูง แต่เนื่องจากเมล็ดพันธุ์เป็นสิ่งที่มีชีวิต เพราะฉะนั้นในการคัดเลือกและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไม่ให้เสื่อมสภาพ มีวิธีการและขั้นตอนอย่างไร เราไปพบคำตอบนี้จากอาจารย์ทิพวรรณสิทธิรังสรรค์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการผลิตและพัฒนาเมล็ดพันธุ์เกษตรธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่าศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ เราได้มีการศึกษาทดลองค้นคว้าในเรื่องการเกษตรธรรมชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว แล้วเราก็เผยแพร่สู่ราษฎรนะคะ ซึ่งในปัจจัยที่เราแนะนำเกษตรกรไปก็คือเอ่อวิธีการทำปุ๋ยนะคะเอ่อเราไม่ต้องซื้อปุ๋ย เราไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลง แต่เราสามารถใช้วิธีการของเกษตรธรรมชาติเนี่ยนะคะปรับปรุงดินได้ แล้วก็ป้องกันศัตรูพืชได้โดยปราศจากปุ๋ยเคมีและสารเคมี เอ่อแต่ปัจจัยหนึ่งนะคะที่เอ่อเกษตรกรจำเป็นต้องไปซื้อหามาก็คือเมล็ดพันธุ์นะคะ ซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะคะ ปัจจุบันเอ่อมีราคาสูง แล้วก็เอ่อเป็นเมล็ดพันธุ์ลูกผสมเป็นส่วนใหญ่ เอ่อเมล็ดพันธุ์พวกนี้ก็จะผ่านการผลิตโดยวิธีเกษตรที่มีการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมีจากแปลง และในกระบวนการผลิตก็เช่นในกระบวนการเก็บรักษาก็เช่นกัน ก็จะมีการ เอ่อบรรจุ กระป๋องหรือซองก็ตาม แต่ว่าจะต้องคลุกด้วยสารเคมีเพื่อรักษาเอ่อเอาไว้นะคะ ก็เป็นอันตรายต่อเกษตรกรผู้ผลิต และก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเชื่อมโยงมาที่เอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงมีพระราชดำริ ไว้ที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ความว่าการนำพันธุ์ใหม่หรือพันธุ์ต่างประเทศมาต้องระวังเรื่องโรค ถ้าเกิดโรคแล้วจะเสียหายมาก ขาดทุน การนำพันธุ์ต่างประเทศมาราคาสูงไม่ควรพึ่งพา จาก แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบกับสภาพปัญหาของราษฎร ดังนั้นทางศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงได้ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์เกษตรธรรมชาติขึ้น แล้วก็ได้นำผลการ วิจัยนี้เผยแพร่สู่ราษฎรในปัจจุบันนี้เรามีเมล็ดพันธุ์ต่างๆหลายชนิดเผยแพร่สู่ราษฎรแล้วค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องของประเภทเมล็ดพันธุ์กันนะคะ เมล็ดพันธุ์นั้นจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเราเรียกว่าเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์แท้จะมีลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันทั้งหมด เมื่อนำไปปลูกต่อจะได้ลูกที่มีลักษณะเหมือนต้นพ่อแม่ และให้ผลผลิตเช่นเดียวกับต้นพ่อต้นแม่นะคะ สำหรับประเภทที่สองก็คือเมล็ดพันธุ์ผสมเปิดนะคะ กลุ่มนี้จะมีลักษณะพันธุกรรม ใกล้เคียงกับใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะเป็นพันธุ์พื้นเมือง หรือพันธุ์ที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีแล้ว แล้วเมื่อนำไป ขยายพันธุ์ต่อก็จะได้ลักษณะ ต้นคล้ายกับต้นพ่อใกล้เคียงกับต้นพ่อแม่ และให้ผลผลิตใกล้เคียงกับต้นพ่อแม่เช่นกัน ประเภทสุดท้ายก็คือ เมล็ดพันธุ์ลูกผสม แบบนี้จะเป็นการผลิตโดยการเจาะจงสายพันธุ์พ่อแม่ และเมื่อนำไปปลูก ต่อจะไม่ได้ต้นเหมือนกับต้นพ่อแม่ ที่นำมาผสมกันนะคะ และเช่นเดียวกันผลผลิตก็เช่นกันก็จะไม่เหมือนต้นพ่อแม่ ดังนั้นกลุ่มนี้จะไม่สามารถนำไปปลูกต่อได้ค่ะ จากการศึกษาวิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์เกษตรธรรมชาติทำให้ศูนย์แห่งนี้ได้เมล็ดพันธุ์ดีหลากหลายชนิด และนำไปเผยแพร่สู่เกษตรกรแล้ว และวิธีการที่เกษตรกรจะสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองนั้น ทำได้อย่างง่ายๆนะคะ นั่นคือเริ่มเริ่มแรกเลยนะคะ การที่เราจะผลิตเมล็ดพันธุ์เกษตรธรรมชาติไว้ใช้เองเนี่ยเริ่มจากการรวบรวมพันธุ์ดี ซึ่งพันธุ์ดีเหล่านั้นจะต้องเป็นพันธุ์ที่เป็นกลุ่มประเภทเมล็ดพันธุ์ประเภท พันธุ์แท้หรือพันธุ์ผสมเปิดก็ได้ สำหรับพันธุ์ลูกผสมนั้นไม่สามารถที่จะเลือกนำมาเป็น ต้นต้นพันธุ์ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อนำไปปลูกแล้วเนี่ยจะเกิดการกลายพันธุ์ไม่เหมือนต้นพ่อต้นแม่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเลือกจากพันธุ์แท้หรือพันธุ์ผสมเปิดก็ได้นะคะ เมื่อนำมาปลูกแล้วก็ให้สังเกตการเจริญเติบโตและทำการคัดเลือกต้นนะคะ ต้นที่เราจะคัดเลือกก็คือต้นที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ มีลักษณะที่ดีต้านทานต่อโรคและแมลงได้ รวมทั้งให้ผลผลิตสูง ผลผลิตนั้นมีรสชาติอร่อย ผลสวย ผิวสวย ลักษณะผลดีนะคะรวมตลอดจนความสูงของลำต้น เหมาะสมต่อการปลูกการเก็บเกี่ยวต่างๆนะคะ เมื่อเราได้ต้นที่ดีแล้วเราก็ หมายตาไว้แล้วก็อาจจะทำเครื่องหมายไว้ หลังจากนั้นก็เลือกผลภายในต้นนะคะ ในในต้นนั้นแน่นอนต้องเป็นต้นที่ผลดกแล้วก็ลักษณะดีดังกล่าวแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเลือกผลภายในต้นนั้นโดยเลือกผลที่ดีที่สุดสวยที่สุด ลักษณะตรงตามความต้องการของตลาดที่สุดแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้หลังจากนั้นเมื่อมันรอจนแก่แล้วก็นำ เมล็ดนั้นมาปลูกต่อนะคะในฤดูปลูกต่อไปในฤดูปลูกต่อไปเมื่อเราปลูกแล้วเนี่ยเราก็สังเกตอีกนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนี้เรื่อยๆไปเหมือนฤดูแรกนะคะหาก ครั้งไหนที่เราเห็นว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บมานั้นแล้วปลูกแล้วไม่ได้ลักษณะต่างดังที่เราตั้งใจไว้ เราก็อาจจะ คัดทิ้งไปเลยก็ได้หรือถ้าสามารถคัดเลือกพันธุ์ที่ดีได้ต่อไปเราก็จะคัดเลือกจากกลุ่มนั้นให้ได้พันธุ์ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่สำคัญก็คือหากในแปลงนั้นมีการปนของต้นพืชนะเรียกว่าที่ไม่ใช่ลักษณะที่เราต้องการเราต้องรีบ กำจัดให้เร็วที่สุดอาจจะต้องตัดหรือถอนทิ้งไปให้เร็วที่สุดนะคะค่ะเมื่อได้การเมื่อได้เมล็ดพันธุ์หลายๆครั้งแล้วยิ่งหลายครั้งเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้พันธุ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนดังที่ศูนย์แห่งนี้อย่างเช่นบริเวณที่ดิฉันยืนตรงนี้ก็จะเป็น ต้นแฟงนะคะแฟงตรงนี้นะคะมีเพียงสามต้นเท่านั้นเองนะคะแต่ลูกเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งจะเห็นได้จากในที่เรา ในภาพนะคะว่าลูกดกเพียงใดแล้วก็ขนาดของลูกนั้นเท่าๆกันทั้งนั้นเลยนะคะแฟงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะผ่านการคัดมาประมาณสิบปีได้แล้วนะคะซึ่งตลอดเวลาที่คัดเราก็จะคัดที่ดีๆ นั่นก็คือในการบริโภค ของ คนสมัยนี้ก็มักจะบริโภค ลูกสั้นๆมากกว่าลูกยาวๆซึ่งต้องต้อง ใช้ น้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกแฟงท่อนสั้นนะคะ แล้วก็ผลผลิตดีดก ต้นแข็งแรงนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของเมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตแล้วเรามีความภาคภูมิใจมากเราได้สายพันธุ์ที่ดีมากนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในการที่เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะคะ หากเราเราสังเกตแล้วเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ย แก่แล้วผลที่เราได้เนี่ยแก่แล้วในแปลงเนี่ยเราควรจะรีบเก็บไม่ควรจะปล่อยเวลาให้นานออกไปเพราะบางทีการชะลอไว้ในแปลงเนี่ยหากฝนตกก็จะทำให้ เสียหายนะคะ เราควรจะเก็บเมล็ดพันธุ์ในช่วงที่มี อากาศดีอากาศ แห้งนะคะก็จะดีกว่าในวันที่ฝนตกนะคะ เมื่อเราเก็บแล้วนะคะ การที่เราจะเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราก็ต้องนำไปตากนะคะการตากนั้นนะคะก็เราไม่ควรจะตากเมล็ดพันธุ์ใน ที่เช่นลานปูนโล่งๆอย่างคะโดยที่เมล็ดพันธุ์นั้นไม่มีเปลือกอะไรเงี้ยนะคะเราควรจะใส่กระด้งใส่ ตะแกรงตากไว้นะคะหรือถ้าจำเป็นจริงๆหากมีปริมาณมากก็ต้องตากบนลานปูนอย่างเช่นเช่นข้าวโพดแล้วมีมีเปลือกหุ้มอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเมล็ดพันธุ์ที่ถูกแกะแล้วเนี่ยเราไม่ควรตากอย่างนั้นเราควรจะใส่กระด้งใส่ใส่ ภาชนะที่ ไม่ใช่สังกะสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดีกว่านะคะ เมื่อเราตากเมล็ดพันธุ์แห้งนะสำคัญมากนะคะเราต้องตากเมล็ดพันธุ์แห้งแล้วเราจะเก็บรักษาเอาไว้นะอาจจะเก็บรักษาไว้ในในซองในขวดในกระป๋องในปี๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในถุงพลาสติกก็ได้นะคะ โดยที่เรา อาจจะ พบปัญหาก็คือแมลงในในการเก็บเนี่ยก็จะมากินเช่นมอดเช่นอะไรหลายๆอย่างนะคะ เราก็ควรจะหาวิธีป้องกันแมลงในโรงเก็บเหล่านี้ แต่เราห้ามใช้สารเคมีเป็นอันขาดนั้นวิธีการก็คืออาจจะเอาพริกขี้หนูแห้งนะคะมาใส่รวมไว้ด้วยนะคะหรือใบตะไคร้หอมใบสะเดาใบมะกรูดเนี่ยนะใส่ตากแห้งแล้วก็มาใส่รวมกันไว้นะคะแล้วก็ปิดให้สนิทนะนานๆครั้งเราก็ต้องตรวจเช็คว่าเมล็ดพันธุ์ยังยังดีอยู่ไหมมีความชื้น อะไรหรือเปล่าหรือว่าถูกมอดกินหรือเปล่าแล้วก็นำมาผึ่งแดดเป็นครั้งคราวนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองอย่างง่ายๆนะคะ ที่ศูนย์แห่งนี้นะคะเรามีเมล็ดพันธุ์หลากหลายชนิดนะคะที่เราได้คัดพันธุ์มาส่วนใหญ่แล้วนับสิบปีมาแล้วทั้งนั้นนะคะเราจะได้เมล็ดพันธุ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดง แฟงถั่วฝักยาวเขียวถั่วฝักยาวแดงหรือข้าวโพดเทียนถั่วลิสงต่างๆนะคะ มะเขือเปราะทั้งหลายนะคะเอ่อเมื่อเกษตรกรนำไปปลูกแล้วนี่คือแหล่งเชื้อพันธุ์ดีที่ดีที่สุดที่เรามีตอนนี้นะเกษตรกรสามารถจะเก็บรักษาพันธุ์เหล่านี้เอาไว้ได้โดยการนำไปปลูกและคัดเลือกต้นจากในในแปลงของตัวเองอีกนะคะซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นนี้ในที่สุดก็จะได้ พันธุ์ดีๆไปเรื่อยๆนะคะขณะนี้เรามีทั้งผักและก็ดอกไม้ที่เราทำขึ้นมานะคะ ค่ะ ในการที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นะคะได้ทำการศึกษาวิจัยตามแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ทำให้เกษตรกรมีแหล่งเมล็ดพันธุ์ดีสำหรับปลูกแล้วก็ไว้ใช้เองและเก็บพันธุ์เองได้และสามารถแลกเปลี่ยนในหมู่เพื่อนได้นะคะซึ่งในขณะนี้นะคะเรามีการอบรมเรื่องเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรแล้วณถึงวันนี้เราทำได้ สองรุ่นและเรากำลังจะทำอีกหนึ่งรุ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ เรากำลังสร้างบุคลากรที่ทำเมล็ดพันธุ์เกษตรธรรมชาติไว้ใช้เองได้และเกษตรกรเหล่านี้ก็มีจิตอาสาที่จะช่วยผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อเตรียมรองรับ เผื่อเกิดวิกฤตการณ์ด้าน เมล็ดพันธุ์อย่างเช่นช่วงวิกฤตการณ์น้ำท่วมนะคะเราก็จะได้มีเมล็ดพันธุ์อย่างเนี้ยนะนำไปช่วย เยียวยาให้กับเกษตรกร เพื่อนๆได้อีกนะคะซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลทีเดียวนะคะศูนย์ ฝึกแห่งนี้ ขอ น้อมนำแนวพระราชดำริขององค์ท่านมาปฏิบัติด้วยความ ตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะเพื่อราษฎรและเกษตรกรจะได้มีแหล่งอาหารที่มั่นคงต่อไปค่ะ
ค่ะ เราทราบกันแล้วนะคะว่าเราสามารถที่จะคัดเลือกและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ตามขั้นตอนที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนของเกษตรกรต่อไปค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการเกษตรธรรมชาติสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ